เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
9 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันจิตติมาคงชงจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่หยุดเชื้อเพื่อชาติ
นักเรียนบดินทร์เดชากว่า 20 คนวันนี้แต่งไปรเวทไปเรียนนะคะฝากผอ.เจาะคุยยังไม่ให้ขึ้นเรียนค่ะส่วนสามเสนก็มีแต่งไปรเวทเช่นกัน บรรยากาศของการเปิดเทอมวันแรกประจำภาคเรียนที่ 2 ในวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ค่ะปรากฏว่าวันนี้เด็กนักเรียนโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีนะคะจำนวนประมาณ 21 คนใส่ชุดไปรเวทเดินทางมาเรียนในวันเปิดเทอมค่ะขณะที่บางคนใส่ชุดนักเรียนไว้ภายในชุดไปรเวทซึ่งอยู่ด้านนอกนะคะแล้วก็มีการชูป้ายกระดาษขอให้ยกเลิกกฎระเบียบที่ล้าหลังบังคับใส่ชุดนักเรียนคือการละเมิดสิทธิของเด็กและข้อความอื่นๆค่ะเมื่อนักเรียนกลุ่มนี้เดินทางเข้ามาภายในรั้วของโรงเรียนนะคะครูอาจารย์ก็มีการตรวจบัตรนักเรียนเพื่อยืนยันตัวตนก่อนจะพากลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้ค่ะไปรอคุยกับนายวิสิตใจเถิงนะคะผอ.โรงเรียนที่เรือนพิพิธภัณฑ์เจ้าพระยาบดินทร์เดชาค่ะหลังคุยกับนักเรียนส่วนใหญ่ที่หน้าเสาธงอย่างไรก็ตามนะคะนักเรียนและกลุ่มเครือข่ายผู้ปกครองได้มีการปะทะคารมกันในช่วงหนึ่งด้วยหลังจากนักเรียนกลุ่มนี้ถูกแยกออกมาและก็ไม่ให้ออกไปเข้าแถวเคารพธงชาติและก็ฟังการพูดของผอ.หน้าเสาธงค่ะ ส่วนบรรยากาศอีกโรงเรียนค่ะคือโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยวันนี้ก็มีนักเรียนบางส่วนที่แต่งชุดไปรเวทเพื่อแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์และแสดงออกให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะแต่นักเรียนส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในเครื่องแต่งกายแบบนักเรียนปกตินะคะโดยน้องบีนามสมมุติค่ะนักเรียนชั้นม.5 ที่แต่งไปรเวทเป็นเสื้อยืดกางเกงวอร์มขายาวสวมหมวกสีรุ้งบอกว่าตนเองแต่งชุดนี้มาเพื่อแสดงออกทางความคิดว่าการแต่งกายชุดไปรเวทไม่ได้ทำให้ผลการเรียนแย่ลงจึงอยากให้เปิดใจรับฟังให้ความเป็นอิสระในความคิดกับนักเรียนแล้ววันนี้ต้องดู feedback จากทางโรงเรียนส่วนวันต่อไปก็จะแต่งชุดไปรเวทมาเรียนอีกหรือไม่คงต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่อย่างไรก็ตามในระหว่างการเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะก็มีนักเรียนบางส่วนที่แสดงสัญลักษณ์ชู3นิ้วซึ่งทางอาจารย์ผู้คุมแถวก็ไม่ได้ห้ามปรามนะคะเพราะถือว่านี่เป็นการแสดงออกของนักเรียนที่สามารถทำได้ค่ะ ขณะที่วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะคะมีรายงานเรื่องของอุบัติเหตุด้วยค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.คลองตันได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุเป็นรถบัสสีขาวหมายเลขทะเบียน 32-1229 กรุงเทพมหานครไปชนกับคานกั้นความสูงหักบริเวณเชิงทางขึ้นสะพานข้ามแยกพัฒนาการศรีนครินทร์ถนนศรีนครินทร์ค่ะ ถนนพัฒนาการขาออกค่ะทำให้มีผู้โดยสารซึ่งเป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมิบาดเจ็บไป 9 คนนะคะเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลวิภารามแล้วค่ะแล้วก็เร่งเคลื่อนย้ายรถคันนี้ออกจากพื้นที่ก็พบว่าตัวรถได้รับความเสียหายหลังคาเปิดพังยับเยินเลยค่ะ ดูความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีกันค่ะวันนี้ประชุมครม.นะคะต้องจับตาดูท่าทีทางการเมือง ความเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะเช้านี้ก็จะเป็นประธานการประชุมครม.ตามปกตินะคะท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดก่อนการประชุมวันนี้จะมีนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและผู้บริหารเข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลทุกวันเสาร์และประชาสัมพันธ์การเรียนรู้ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะส่วนการประชุมวันนี้ก็น่าจะมีการรายงานสถานการณ์การเปิดเทอมวันแรกนะคะและก็กรณีกลุ่มนักเรียนเลวได้มีการนัดรวมตัวใส่ไปรเวทไปเรียนรวมถึงท่าทีการดูแลความพร้อมในการดูแลสถานที่ในวันที่2ธันวาคมนะคะหลังคณะราษฎรนัดชุมนุมใหญ่เพื่อฟังการพิจารณาคดีบ้านพักทหารของนายกรัฐมนตรีค่ะ ขณะที่เจตเองก็มองนะคะว่าคดีบ้านพักหลวงไม่เหมือนคดีของสมัครค่ะชี้การขัดกันแห่งผลประโยชน์กับการรับจ้างก็ต้องมองคำวินิจฉัยและดุลยพินิจของศาลรัฐธรรมนูญ ดร.เจต โทนวนิกค่ะนักวิชาการด้านกฎหมายและก็เป็นอดีตที่ปรึกษากรรมการร่างรัฐธรรมนูญเปิดเผยกับสำนักข่าว INN นะคะถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยคุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะที่ยังคงอาศัยในบ้านหลวงหลังเกษียณอายุราชการในวันที่2ธันวาคมนี้นะคะจะไปสามารถเทียบเคียงกับคดีของนายสมัครสุนทรเวชอดีตนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่โดยบอกว่ากรณีของพลเอกประยุทธ์กับนายสมัครเป็นคนละเรื่องกันค่ะซึ่งกรณีของนายสมัครเนี่ยเป็นการรับจ้างจากเอกชนแต่ของพลเอกประยุทธ์เป็นเรื่องของผลประโยชน์เป็นเรื่องของการรับผลประโยชน์จากหน่วยงานของรัฐค่ะซึ่งต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งดร.เจตเองนะคะบอกว่าหากพิจารณาในเรื่องของการขัดกันของผลประโยชน์ทั้งสองกรณีเหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละแบบกันซึ่งคำวินิจฉัยจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้นค่ะ จบการเสนอข่าว 9:06 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.